สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Dek J Channel นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Resource Pack นะครับ ก็ผมก็ไม่ทำตามสัญญาอีกแล้วนี่ผมก็จะมารีวิว Resource Pack 32 คูณ 32 นะครับ ก็คือ Resource Pack นี่ก็คือดาวน์โหลดจากแอปทั่วไปนั่นแหละเนาะก็ให้มันมีเองเนาะก็สังเกตคำไว้ดีๆครับคำมันก็สวยเหมือนกันก็คือแบบ ก็เหมือนคำ texture สามอีกแล้ว ก็เหมือน texture 32นั่นแหละนะก็คือ เออ32ดีแหละเออจะพูดอะไรกันแน่วะเนี่ยเออเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ยเข้าในอะไรโอเคแล้วก็ผมขอสร้าง map นึงนะครับ map ผมหายเพราะผมแบบดาวน์โหลดใหม่นะผมดาวน์โหลดใหม่ผมลบ map ที่ผมสร้างแบบฟาร์มกงฟาร์มไก่อะไรก็ ผมจะมารีวิวของนะฮะโอเคแล้วก็ไปกันเลยนะครับ เริ่มเกมเจอแบบนึงละฮะถ้าคลิปหน้าผมจะถ่ายเอาชีวิตรอดนะครับ ผมจะถ่ายเอาชีวิตรอดมาประมาณครึ่งนาทีของบล็อกก็ได้นะเอาอีกแล้วพูดอย่างนั้นทุกคนเลยจะพูดอะไรกันแน่วันนี้เฮ้อเอาจริงนะครับ ผมก็จะถ่ายเอาชีวิตรอด EP 1 ถึง EP ที่ 20 นะครับทุกคนก็คือแบบ EP 1 ก็ตัดไม้ตีเกะคาบเตียง พอ EP 5 EP 6 นะหาเพชรเจอเพชรอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็ ตามนั้นเลยครับ ตามที่ผมบอกนะครับ หรือว่า ถ้าผมเจอเพชรน่าจะไม่ EP เอ๊ะน่าจะไม่ EP 5 ไม่ EP 6หรอกครับก็คืออ๋อนี่ไงครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพวกโอ้ยผมเจอบ้านเห็ดครับโอ้ยไม่ใช่เออเจอต้นเห็ดถ้าบ้านผมเกิดที่ไบโอมอันนั้นครับผมเกิดที่ไบโอมที่แม่มดอยู่ ผมขออนุญาตตั้งค่าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งค่าของผมก็ง่ายนะง่ายมากๆเลยครับ ผมให้กดแบบนี้นะครับ ของผมตั้งค่าอย่างนี้ส่วนคนอื่นจะตั้งค่ายังไงก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ผมตั้งค่าแบบให้เห็นตัวละครตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เห็นอันนี้ครับเห็นแบบที่มันเป็นบวกเออนะครับ ผมไม่ชอบหรอกที่เลื่อนไปนะครับ ผมชอบแบบที่มันแบบเล่นเหมือนโน้ตบุ๊กเล่นเหมือนคอมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ เดี๋ยวสักแป๊บนะครับ นี่ผมรอจนแบบจะมืดนะตะกี้สักครู่นะครับ ผมไปกินน้ำนะครับ เดี๋ยวทำไมแปะทำไม texture น้ำมันดูเหมือนแบบขยับเองอะนะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ที่ผมมารีวิวอะไรนะ ที่ผมมารีวิว Resource Pack นี่ก็คือ มีหลายคนถามมาว่าก็คือแบบ เฮ้ยพี่ครับจะมาทำไมพี่ถ่ายช่องเอาชีวิตรอดไม่ได้ลง Resource Pack ครับ นั่นครับ ผมก็ได้ยินมาแล้วนะครับ ก็คือ เจ้าวัวนี่ก็บอกเหมือนกันนะนี่เออนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบสำหรับบล็อกหญ้าอะไรบล็อกดินอะไรอย่างนี้ก็สวยนะครับต้นอ้อยก็คือหินอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือไม้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม ดูครับดูหญ้าครับ ดูหญ้าโอ้โหยังสวยเลย ดูสำหรับเมนูนะครับที่หาเมนูอะเออเนาะเมนูโอเค ดูของมันก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ texture pack 1.16 นะครับ texture pack 1.16 นะครับ แต่นี่ผมเล่น 1.17 เบอร์นะครับผมก็ทุกคนสังเกตไหมครับ เพราะอะไรไอ้นี่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับนะครับไอ้นี่ที่เครื่องซูมนี่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง เพราะมันมากับ 1.17 นะครับผมไอ้นี่ Texture Pack นี่ก็คือ Texture Pack 1.16 นะครับ Texture Pack มาเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ Texture Pack 1.16 นะครับ ย้ำไว้เลยครับ Texture Pack นี่ไม่ใช่ Texture 1.16 นะเอ้ยไม่ใช่ Texture 1.17 นะครับ มันคือ Texture 1.16 นะครับ นี่ครับก็ของที่โฟกมาใหม่ก็คือใน 1.17 ก็ดูเทียนครับ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับทางน้ำก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ดูพวกดาบพวกดงพวกดาบก็คือแบบเปลี่ยนแปลงเนาะเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ผมเอาอ้าวลืมมาย้ำไว้เลยนะไอ้นี่ผมขออภัยด้วยนะครับตะกี้ผมบอกผิดว่า 1.6 ครับ ที่จริงมันประมาณ 1.5 นะครับ ก็คือ texture 1.5 นะครับ ย้ำไว้เลยนะครับ เมื่อตะกี้ผมพูดผิดนะครับ อันนี้ก็คือ texture 1.5 นะครับอันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ดูที่ดาบเพชรเราก็รู้แล้วนะครับ ผมจะเอาของให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็คือประมาณนี้เนาะ แล้วก็พวกกรงพวกไก่พวกแซลมอนอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะพวกอียาพวก ลาวาอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงบางอันนะครับ ไอ้นี่คือ texture หนึ่งจุดอะไรนะ1.5นะครับ texture 1.5นะครับ สักครู่นะครับ เมื่อตะกี้ผมแบบ มีธุระหน่อยนะครับ ก็คือแบบนะ ก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ตรงนี้ก็คือของที่มีอยู่ใน Minecraft ก็ประมาณเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่นี่ texture 1.15นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหา texture 1.7มาจากไหน ผมก็โหลดมาในแอป ทั่วไปนั่นแหละนะทั่วไปทั่วไปนั่นแหละนะครับ ก็คือแบบ texture นี่มันแบบเปลี่ยนแปลงอันของ 1.4 นะครับเนาะ ก็เอ้ยไม่ใช่ 1.5 นะครับ ดูครับก็มีเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับ เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ ดูอัน Ender Pearl Eye of Ender นะครับ Eye of Ender อีกแล้ว ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเนาะก็มีไปประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็มีประมาณนี้ครับก็แบบ ตรงที่เลือกเมนูแบบ ทีละช่องทีละช่องก็ มันเปลี่ยนแปลงตรงที่บล็อกเนี่ยที่จริงมันเป็น ตรงเนี้ยตรงที่มันมีอยู่ใน Minecraft มันเห็น อะไรนะที่รูปแว่นขยายนะผมเออก็ประมาณนั้น นี่ก็คือแปลกที่ตรงดอกไม้นี่ก็แปลกที่ลาวานะครับอันนี้ก็แปลกที่ดาบนะครับ ดาบทองเนาะ นี่พวกหน้าหลักของผมนะครับ ถ้าผมใส่ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมดาวน์โหลด Minecraft ใหม่นะครับ ก็คือแบบ Minecraft นู้นผมแบบ ผมโทรศัพท์ผมมันก็ไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ texture นี่มันสำหรับให้โทรศัพท์ที่แรงนะครับเอ้ยไม่ใช่หรือโทรศัพท์ที่ไม่แรงก็ได้สำหรับคนที่ดาวน์โหลดใหม่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงเออแป๊บนึงเนาะเออ สว่างปิ้งเออนั่นแหละ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือ มีพวกไอ้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้นี่นะไอ้นี่ที่ผมแตะไว้ครับ โคตรลงดาบนะครับ มีก็เปลี่ยนแปลงนะไอ้นี่ texture 32หรือ texture 64มันสวยกว่านี้มาหลายเท่านะครับอันนี้คือสำหรับ pickaxe นะครับอันนี้คือสำหรับที่ขุด นี่คือสำหรับ shovel สำหรับ shovel นะก็คือแบบ ถ้าพรวนดินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สำหรับธนูนะครับธนู ธนูนะครับ ธนู อันนี้สำหรับอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆแบบปืนหน้าไม้ เออนะฮะ ปืนหน้าไม้ ปุ้ม นี่ก็คือสำหรับไก่นะครับ ไก่ อันนี้สำหรับปลานะครับ แต่ผมอ่านไม่ออก ปลาเขาชื่ออะไรครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าผม ถ้าคลิปหน้าทุกคนจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย